ศรีวิเศษครับ นักชกจากจังหวัดศรีสะเกษ หัวหน้าคณะผู้จัดการผู้ให้การสนับสนุนครับ ท่านรองจำรูนครับท่านพันตำรวจโทจำรูนคำมาครับท่าน รองผู้กำกับนะครับพันตำรวจโทจำรูนคำมา แล้วก็ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติจำรูนครับนักชกในดวงใจแหมเป็นใครไปไม่ได้ครับรุ่นพี่นักชกดังเลยครับก็คือเพชรเอก เพชรเอกเกียรติจำรูนนะครับ เป็นมวยสไตล์ฝีมือครบเครื่อง ยี่สิบ ครั้งชนะ สิบสี่ แล้วก็แพ้ หก ครั้งครับ
แต่ว่าเล็กกว่านะครับเดินเปิดเกมเลยนะครับเพชรอะตอมซ้ายกับขวานะครับ ค่อยๆขยับเข้าไปดูแล้วจังหวะออกแข้งนี่ถือว่าใช้ได้หนักแรงเหมือนกันนะครับ ก็จะประมาทไม่ได้แล้วครับเพชรทักษิณ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยดีด้วยนะครับเพชรทักษิณ นะมาดูกันนะครับ <laughs> ว่าเจอครับเพชรอะตอมนะครับวันนี้ขยับเข้าไปนะครับมีแข้งซ้ายต่อยซ้ายเพชรทักษิณก็มีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้ครับ
โอ้ขวาครับจังหวะทิ่มครับ เตะมาแล้วในครับ จังหวะอีกคนหนึ่งก็จะขวางหน้าอีกคนหนึ่งก็จะล็อกคอครับยื้อไปยื้อมาไม่ตีกรรมการจับแยกครับ เพชรทักษิณเพชรอะตอมครับซ้ายอุ้ยแม่ กายกพาดก้านคอเลยครับ เพชรทักษิณจะจับจะเทกระโดดหยองหยองหยองไว้ครับไม่ให้ไม่ให้โดนเทไม่ให้ล้มครับเอาศอกมาศอกมาซ้ายคืนครับ วงในครับจังหวะล็อกคอแทงเข้าไปตีเข้าไปครับตีคืนมาเหมือนกันครับ โอ้ดูครับ จังหวะในครับ เพชรทักษิณเองก็รูปร่างดีแล้วในเหนียวอยู่แล้วครับลูกศิษย์ของพี่เปิ้ลนครครับครั้งหลังนี่โอ้โหเตะยัดท่อนแขนชนะน็อกคู่ต่อสู้มาครับอ้าวเจอซ้ายจับได้เทได้ไม่ได้ครับแหมขาก็ยกได้สูงเหมือนยิมนาสติกเลยครับหมัดขวาครับ ใช้เหลี่ยม กดคอแล้วแทงเอาไว้ครับ เพชรอะตอมก็นอกไปแข้งซ้ายในก็มีลูกขึ้นคอเหนียวเหนียวครับ
คู่แรกคู่เปิดหัวโอ้ย นี่ครับมา ไม่ได้โกรธกันนะครับโอ้ยศอกมาศอกรู้ครับโอ้โหดูถ้าโอ้มาดุมาดุเลยครับนี่ที่เขาบอกว่าประเภทมาร้อยปอนด์ร้อนวิชาเอา มาไหนมัดโอ้โหดูครับ มาเวลาไล่แขนไปไล่แขนมาเดี๋ยวมีศอกสลับไม่แน่อาจจะได้เห็นเลือดครับใส่กันแบบนี้นี่ครับมาชุดดาวรุ่งของจริงเลยครับ
แต่ว่าได้หลักเหลี่ยมช่วยด้วยนะครับเพชรอะตอม มีหมัดมีศอกถือว่าอันตรายเล็กกว่าก็จริงแต่หัวใจนี่สอบผ่านแล้วนะครับมาถึงตอนนี้นี่ตัวเล็กจะเปิดเกมเดินขยับเข้าไปมีแข้งซ้ายเพชรทักษิณก็มีแข้งขวามีศอกคอยบวกอยู่เหมือนกัน แบบนี้นี่สนุกแน่นะครับใครจะพลาดโดนของใครนะครับดูว่าศอกอันตรายด้วยกันทั้งคู่แล้วครับพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อครับ
สะดวกที่ไหนเรียนเชิญครับนึกถึงโตโยต้านึกถึงเคมอเตอร์ขอบคุณทาง ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนโดยคุณอดิเรกศรีประทักษ์ท่านประธานคณะกรรมการบริหารพร้อมด้วยท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์บริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ ซี พี ทู ห้า จี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทูและ ดี แท็ก ธุรกิจห้าดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิพร้อมด้วยเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับจะเข้าข่ายเล็กพริกขี้หนูหรือเปล่านะครับโอ้โหแข็งแรงเหลือเกินตัวเล็กแต่จะขึ้นบนกดตัวใหญ่ลงมาตีนะครับเพชรอะตอมเพชรทักษิณเองทีมงานก็สั่งเดินนะครับมีแข้งขวานั้นนำไปก่อน พยายามจะเบียดแต่ว่ามาโดนเพชรอะตอมนี้ชิงเดินก่อนนะครับแล้วดูวงในนะครับความแข็งแรง แม่ตัวเล็กนะครับแต่ขึ้นบนกดตัวใหญ่ลงมาครับแบบนี้สนุกแน่แหละครับต้องเดินให้เร็วด้วยนะครับขยับเข้าไป พยายามจะเบียดจะขวางแต่ดูจังหวะการกดของเพชรอะตอมโอ้แข็งแรงครับ
จังหวะฟัดในปล้ำในครับ ตีเข้าไปครับเด้งเข้าไปครับ เพชรอะตอม เพชรทักษิณครับเตะขวาต่อยขวาเพชรอะตอมต่อยซ้าย คืนครับ ใน พยายามล็อกพยายามกดคอมาครับ สำหรับเพชรทักษิณครับ เดินเข้าหาครับซ้ายอุ้ยแหมเอ้ยเตะถึงหน้าเลยศอกมาด้วยครับศอกมาด้วยครับเพชรอะตอมครับศอกมาอีกแล้วครับเอาศอกมาศอกคืนศอกมาศอกคืนสิอย่างเงี้ยอ่าอ่าเสียบไม่เสียบครับตรงในจังหวะไล่แขนไล่ไปไล่มาแหมแต่งตัวนานกรรมการแยกก่อนครับ
โอ้โหนี่ครับ มวยเก่งสองภาคแล้วครับแดงสตูลครับเพชรทักษิณส่วนน้ำเงินเพชรอะตอมนี่ศรีสะเกษโอ้โหดู ว่านี่เพิ่งยกสองนะครับ โอ้โหดู แล้วก็นี่ครับแม่พอกรรมการแยกก็ไม่สนแล้วครับเดินเบียดเดินชนทะเลาะอ่าแต่ว่ามันติดมุมครับมากลางเวทีก่อนดีกว่าอ้าวขยับขยับ เดิน นี่ครับมารุ่นนี้ไม่ต้องประหยัดอาวุธโอ้ยหมัดมาศอกมาโอ้บวกกันแบบนี้ครับ
เรียกว่า อาวุธมวยนี่ถือว่าครบเครื่องเลยนะครับมีตัดลำตัววงในก็เหนียวแน่นแข็งแรงนะครับเล็กกว่าแต่ว่ายังไม่ยอมนะครับเพชรทักษิณเองก็พยายามจะ ขวางแล้วก็แทงสู้เหมือนกันใหญ่กว่าจะเดินเข้าไปมีแข้งขวา เพชรอะตอมก็ยกบังแล้วก็เบียดถึงตัวปล้ำในอย่างเดียวแม่ความแข็งแรงนี่ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมจะดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุชงครับให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
ดูว่าเพชรทักษิณนี่ทำท่าไม่ดีเหมือนกันนะครับโดนหมัดโดนศอกเข้าไปในยกที่ผ่านมาแต่ก็ยังมีฮึดอยู่ มาดูว่าเพชรอะตอมเองสองยกแรกนี่ดุเหลือเกินนะครับเบียด ปล้ำในตีเข่าไปเรื่อยเบียดไปเรื่อยเอาละครับความใหญ่เริ่มจะเห็นผลหรือเปล่านะครับยกนี้เริ่มจะออกมาตีได้บ้างเหมือนกันนะครับเพชรทักษิณ ดูว่าถ้ายุบย่นนิดเดียวนี่เป็นเรื่องได้เลยนะครับเพชรอะตอมเพราะรูปร่างก็เล็กกว่าด้วยนี่แหละครับแต่ว่าจังหวะอาวุธมวยนี่ถือว่าหลากหลาย ศอกเข่าเท้าหมัดนี่มาหมดมาเป็นชุดด้วยนะครับ อ่ะมาดูนะครับเพชรทักษิณทีมงานสั่งเดินต้องใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์โอ้ยโดนหวดล่างล้มกิ้งลงไปอีกครับ
ลุกขึ้นมาลุยต่อครับเพชรทักษิณครับ ยอมไม่ได้ครับไม่มียอมอยู่แล้วครับ เกาะในพยายามจะแหม จะแทงแต่ว่าแกแกเจอเจ้าเพชรอะตอมนี่แกล็อกแกกดหัวกดคอไว้ครับ วงในครับ แทงมาแทงคืน แทงเข้าไป แทงคืนมา พยายามจะจับจะเร่งแทงวงในนะครับ เพชรทักษิณ แต่ว่าเพชรอะตอมแกก็แหม สวนทุกเม็ดโต้ทุกดอกเหมือนกันครับ ก็เถียงนะครับ เถียงคำไม่ตกฟากครับเอาขวา ขยับเข้าหาครับถีบไว้ก่อนครับ ขยับเข้าไปก็เจอซ้ายดัก ในถึงตัวตีไม่ตีครับตีไม่ตีไม่ตีกรรมการแยกเลยครับ
โอ้โหดูครับ นี่ที่บอกว่าชุดว่าที่มวยเอกมวยดังครับโอ้โหดู ว่าวันนี้มาแกร่งเหลือเกินครับเจ้าเพชรอะตอมฝ่ายน้ำเงินเพชรทักษิณแกก็โอ้โหถือว่าใช้ได้เลยครับโอ้โหแต่ว่าตอนนี้ลูกแข็งแรงอาจจะ เสียเปรียบอยู่นิดนิด อือหือดู ว่านายมัด โอ้โหดูครับ อ่ะตอนนี้ต้องเสริมของหนักของแรงขึ้นมาแล้วครับเพชรทักษิณ นี่ครับโอ้โหดูว่าชักจะก้นหนักหน่อยๆครับ
โอ้หมอนยันหลักนะครับทีเดียวนี่ กระเด็นลงไปเลยนะครับแต่ก็ยังสู้อยู่นะครับไม่ยอมง่ายๆนะครับทีมงานก็สั่งให้เดินนี่นะครับ ดูเพชรอะตอมโอ้ทั้งหมัดทั้งเข่ามาเป็นชุดๆแล้วก็เน้นทุกเม็ดทุกดอกด้วย มาดูว่าจะฮึดได้ขนาดไหนนะครับ เพชรทักษิณดูว่าโดนเข้าไปเยอะทำท่าจะหยุดจะยอมไหมเหมือนกันกรรมการเริ่มเริ่มจ้องเริ่มมองแล้วนะครับไม่โต้ไม่เถียงนี่มีสิทธิ์ยุติการชกเลยครับ
หมดยกสามครับพักแป๊บเนื้อครับแก้ยกใหญ่ครับแบบนี้ครับ
เดินเดิน อ่ะวันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนบริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ ซี พี ทู ห้า จี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทูและ ดี แท็ก ธุรกิจห้าดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดบริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิเจียไตผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่ายขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยาฉีดมาหนึ่งแสนบาทเลยนะครับให้กับเพชรทักษิณแม่ทีมงานนี้สั่งเดินต่อยหมัดสับศอกอย่างเดียวเอาละครับต้องใช้ความใหญ่บทไปเรื่อยแบบนี้ดูว่าเพชรอะตอมเองก็แข็งแรงนะครับมีแข้งซ้ายในก็เหนียวแต่ว่ายังประมาทไม่ได้นะครับทั้งหมัดทั้งศอกนี่มาเรื่อยๆ อ่ะมาดูกันที่ในดูจังหวะการจับการกดตัวเล็กขึ้นบนแล้วก็กดเอาไว้โอ้เพชรทักษิณเองก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้ตอนนี้เสียงเชียร์นี่ก็หึมไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าต้องทำให้ต่อเนื่องกว่านี้ครับ
โอ้ท่องไว้ในใจครับหนึ่งแสนบาทครับ เพชรทักษิณครับลูกศิษย์ของพี่เปิ้ลนครนี่ไม่มียอมอยู่แล้ว หัวใจใหญ่กว่าตับอยู่แล้วครับ อ่าแต่จังหวะนี้ครับแม่ โดนบิดลงไปครับ ลุกขึ้นมาครับเร่งต่อลุยต่อครับเวลายังมีครับอัดฉีดรออยู่เป็นแสนครับ คู่แรกเปิดหัวมาพลิกเลยหรือเปล่าครับ สนั่นเลยหรือเปล่าเดี๋ยวดูครับเสียงเชียร์ในแหมในเวทีก็ พยายาม เชียร์อยู่ครับ เอาลุยครับโดนถีบไว้ก่อนครับเพชรทักษิณเพชรทักษิณเดินเข้ามาเพชรอะตอมถีบไว้เตะดักไว้ถึงตัวไหมหมัดซ้ายครับหมัดซ้ายแล้วแหม เพชรอะตอมแกตั้งขวางไว้เลยครับ ถีบไว้ก่อนครับเอาศอกมาครับเพชรทักษิณ ก็พยายามฮึดพยายามเร่งเต็มที่ครับ ไม่ยอมครับ เพชรทักษิณเจอแข้งซ้ายดัก จับได้ เทไม่ได้ตีไม่ได้กรรมการจับแยกครับ
อ่ะตอนนี้แฟนๆบอกไฟแดงครับเพชรทักษิณ มาขอลูกบูแบบช่วงต้นยกอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยครับโอ้โหอ่ะ มาแต่ว่าตอนนี้เร่ง เร่งมาเต็มกราฟเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอหาออกมาหายใจหน่อยนึงออกมาหายใจหน่อยนึงเพชรทักษิณ แล้วก็โอ้ยโอ้ยมาแข้งขามันชักจะยกไม่ขึ้นครับเดี๋ยวต้องรอลุ้นต้นน้ำยกห้าต่อครับ
ก็พยายามฮึดอย่างเต็มที่แล้วนะครับเรียกว่าแพ้ชนะก็สู้ได้อย่าง สมศักดิ์ศรีนะครับ แต่ว่าวันนี้มาเจอกับเพชรอะตอมซึ่งแข็งแรงเหลือเกินนะครับเล็กกว่าแต่อาวุธมวยนี่ครบเครื่องเลยนะครับทั้งแข้งทั้งเข่า
ขึ้นผดขึ้นสะเก็ดนะครับให้ทดลองใช้สบู่สุขสกินสบู่สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวกลิ่นคาวใช้สบู่สุขสกินสั่งซื้อโทรศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ศูนย์หรือว่าที่ไลน์ แอท ทีวี เก้าเก้าเก้าพร้อมด้วยอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับมาตามกันต่อครับโอ้โหตอนนี้ มาเดินเกมเร็วขึ้นมาอีกแล้วครับไฟแดงเพชรทักษิณโอ้โหเดี๋ยวต้องดูครับเพชรอะตอมนี่ครับโอ้ยซ้ายครับแหมซ้ายดีสกัดไว้แล้วครับ
เรียกว่ายอมไม่ได้นะครับยาฉีดเยอะด้วยนะครับเพชรทักษิณ ก็ต้องพยายามจะเบียดต่อยหมัดสับศอกแต่มาโดนเพชรอะตอมนี่ล็อกเอาไว้เลยนะครับตัวเล็กแต่ว่าชกละเอียดนะครับไม่ประมาทด้วย ดูนะครับชกในเกมตั้งรับมีลูกถีบคอยทำลายจังหวะ แล้วก็มีแข้งซ้ายสูงๆคอยสกัดเอาไว้ไหนนี่ตีกันไม่ได้นะครับเรียกว่าเหนียวแน่นแข็งแรง แต่ยังไม่ท้อนะครับ เดินเข้าไปแต่เรี่ยวแรงนั้นลดน้อยถอยลงไป เยอะแล้วนะครับเพชรทักษิณ ถึงแม้จะมีฮึดแต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันละครับ
ช่วงต้นยกสี่นี่พยายามฮึดมาแบบมีเสียงเฮมี ได้เสียวแล้วนะครับ ก็พยายามเต็มที่แล้วครับ ยกสุดท้ายครับคู่แรกคู่เปิดหัวครับ ส่วนคู่ต่อไปนี่เปรมอนันต์ศูนย์กีฬากุดฉิมนะครับกับเชิงรบลูก
นะครับโอ้โหแต่ว่าแข็งแรงครับ อ่ะ นี่ครับใบสุดท้ายมาที่น้ำเงินครับเพชรอะตอมเกียรติจำรูญครับ
เอาแล้วเพชรเจอใครอะพี่
โอ้โหนี่ดู มาแฟนๆทำไว้เลยครับ
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่พรายทีวี